อ่ะที่ต่ออ่ะเริ่มเลยหนูอ่ะล่าสุด
ครับ
ไปจูบปากกันบนเวทีนะกลายกลายเป็นเออ
อ๋อเป็นคอนเทนต์ครับ
คอนเทนต์
จริงเป็นจังหวะที่เราเล่นกันอยู่แล้วครับ เล่นแบบจังหวะคิมิโนโตะจังหวะมองตากัน แต่วันนั้นคือแฟนคลับเขาถ่ายไว้แล้วเขาก็ตัดต่อส่งมาให้
อืม
พี่เบิ้ลลงหน่อยก็เลยลงไปไม่คิดว่าจะมีคนชอบเยอะขนาดนั้น
คนด่ายังมีไหม
ทุกผมผมว่าทุกคลิปแหละมีทั้งคนด่าและคนชอบ แต่ผมกับก้องก็ทะลุดราม่าไปแล้วก็เลยเงียบๆไม่อ่าน
เออ
จังหวะสบตาตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างครับเบิ้ลขา
จังหวะสบตาผมก็มองปกติครับ แต่ว่าเขาไปแช่เขาไปตัด slow motion มันก็เลยดูเหมือนผมแบบ
เออ
มองตาบ่อยๆมันไม่มี spark บ้างเหรอคะ
เปลี่ยนแนว
มันมี spark ไหมมีมันมันมีนะครับ มองนานๆแล้วมันมีความในใจอยากจะบอกเขา
ว่า
ขอยืมตังค์ซื้อบ้านสักหลังหน่อย
ก็คือมีคนแซวว่ามาเวนี้แล้วออกยากแล้วนะ
เออ
อืมผมว่ามันแต่ว่าถามถ้าคือตอนนี้เราต้องพูดก่อนนะครับเผื่อเผื่อดราม่านะว่าจริงๆเราสองคนให้เกียรติเพศตรงข้ามเพศที่สามเพศที่สองเสมอแหละแต่ว่าการเล่นตรงนี้มันเป็นการเล่นแบบเราเป็นพี่น้องหยอกล้อกันซึ่งซึ่งตรงนี้เราสนับสนุนทุกทุกเพศอยู่แล้วถามว่าเล่นแบบนี้กลัวจะเป็นจริงไหมผมว่าถ้าวันหนึ่งมันจะเป็นก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะก้องก็มีเมียมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะรับได้แล้วครับส่วนผมก็ผมก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่นั่งรอเขาหน้าบ้านเผื่อวันนี้เขาเลิกกับเมียอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เราก็มีแฟนนะ
แล้วก็มีแฟนครับต่างคือเราต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วก็เรามีกันและกัน
เอออ่ะความความสัมพันธ์ของเรากับพี่ก้องเนี่ยมันคืออะไรกัน
อ่า
จำกัดความ
ทุกวันเนี้ยเออ
ความสัมพันธ์แบบความสัมพันธ์
<laughs> อยากรู้คำจำกัดความคำนั้นว่ามันคืออะไรครับเบิ้ล
เอ่อ เอ่อเป็นอ่าเหมือนไม่ใช่แฟนแต่เป็นเหมือนน้องกับฟี่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
น้องกอฟฟี่กอฟฟี่ต่างมาจากเพื่อน
น้องปี
นี่ถามอะไรเนี่ยเกี่ยวกับพรีเซนเตอร์ไหมเนี่ยถามอะไรเรื่องก้องห้วยไร่มาพรีเซนเตอร์เบิ้ลปทุมราช
เออต้องบอกนี้อันนั้นนะเออ
ก็
เออ
ไอ้ยก็แบบเบิ้ลเบิ้ลกดดันไหมกับการเวลาแบบเราออกโชว์แบบคอนเสิร์ตกับเบิ้ลเอ้ยกับก้องทีไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าเสิร์ฟ moment ทุก moment ให้แฟนๆได้ฟินกันอย่างเงี้ยเออ
หมดมุกยังไงอะ
เอ่อเบิ้ลมองว่าการโชว์กับพี่ก้องมันจะแตกต่างจากที่เราโชว์เดี่ยวครับเพราะว่ามันเหมือนเราได้มีไอเดียมีคอนเทนต์แล้วก็มีเรื่องของการที่แฟนคลับที่มานั่งดูเราหน้าเวทีเขาจะไม่ได้แค่มาดูนักร้องร้องเพลงเขาจะมาเห็น movement ของการเล่นตลกแล้วก็ได้ร่วมบุญด้วยเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์แล้วก็เสื้อผ้าที่เราใส่ทุกคืนเนี่ยเราจะประมูลประมูลแล้วก็ทำบุญบางคืนคืนละเป็นแสนสองแสนใช่ใช่ครับแล้วก็เงินทิปหน้าเวทีทุกบาทเราจะไม่แบบเอาเอาเอากลับบ้านด้วยเราจะรวบรวมแล้วก็แจ้งแจ้งว่าได้ยอดเท่าไหร่ในวันนั้นผมก็เลยมองว่าให้มีทุกรสชาติไปเลยทั้งดราม่าทั้งสนุกคอนเทนต์ตลกได้บุญจะได้ครบสนุกสนานเพราะว่าผมผมบอกพี่ก้องว่าเราจะไม่มีสคริปต์ต่อกันเพราะว่าเวลาเล่นคอนเสิร์ตมันจะได้ตื่นเต้น
เออ
แล้วก็ตื่นเต้นจริงๆบางวันก็เล่นแทบไม่รู้เรื่องเลยครับ
ลุ้นลุ้นไปเรื่อยใช่ไหม
ลุ้นไปเรื่อยครับ
แต่แต่
อันนี้บีบมาหรือว่าสดคะพี่
อะไรนะครับ
บีบกันมาหรือว่าสด
ไม่ค่อยได้บีบเลยครับนักดนตรีบางคนต้องตาเหลือกครับแล้วพอผมเล่นตาเหลือกอย่างนี้เลยไปไปตามไม่ทันตามเพราะว่าเปลี่ยนดนตรีไว
ตั้งตัวทันไหม
แล้วก็บางทีบางทีสลับเพลง
ตั้งตัวทัน
อ่าถ้าผมเล่นพี่ก้องจะตั้งตัวไม่ทันเพราะพี่ก้องก็จะเป็นคนแบบ
เงี้ย
อ่า
ยากไหมเพราะมันต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มันแล้วแต่จังหวัดนะเพราะว่าด้วยตัวของพี่ก้องเองเขาก็มีคอนเทนต์เรื่องของการมอบของอยู่แล้ว
อืม
อ่ะอย่างมาจังหวัดลพบุรีอย่างเงี้ยก็จะมีคนเอา
ลิง
ตุ๊กตาลิงเอาโอ่งเอาอะไรมาให้
อ๋อนึกว่าเอาลิง
<laughs> ซึ่งเราก็สามารถแต่งเพลงช้าๆเกี่ยวกับจังหวัดนั้นๆไปได้อย่างเช่นเรามาอ่าจังหวัดยโสธรบั้งไฟอย่างเงี้ยก็จะมีคนเอาบั้งไฟมาให้แล้วก็จะเล่นเพลงอ่าบั้งไฟขึ้นฟ้าหรือหยอกล้อกันให้คนทั้งล่างได้หัวเราะอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ช็อต feel กันบ่อยไหมคะ
แทบทุกคอนเสิร์ตครับ
ทุกคอนเสิร์ตเลย
มันจะได้ตื่นเต้น
เบิ้ลจริงๆเรามีขอบเขตไหมเวลาเราเราจะทำคอนเทนต์แต่ละอย่าง
จริงๆมีก็มีนะครับมีขอบเขตเรื่องของเอ่อ การการพูดต่างๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีหลุดบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องขอโทษครับเพราะว่ามันเป็นการแสดงใช่
อ่ะพี่ก้องเหมือนบนเวทีพี่ พี่เบิ้ล พี่ก้องเขาถอดเลยบอกเขาเอาเงินมาเราแบบว่าเงินมาผ้าหลุดเหมือนเหมือนเขาไหม เงินมาผ้าหลุดเอาเงินไปทำบุญ
นี่เราแซวนะ
พี่ก้องเขาแบบ พี่ก้องเขาเขาซื้อเกงราคาถูกแล้วไปประมูลไงแต่เราซื้อราคาแพงเราก็เลย ไม่กล้าที่เรา เข้าไปติดครับ ไม่ดูเขาสัมภาษณ์อยู่เนี่ย จะรู้เรื่องไหมเนี่ยเฮ้ย ตอนเจ้าที่สัมภาษณ์ไม่เห็นมีใครเสียงดังเลย
ของพี่ก้องก็ถึงขั้นนั้นแล้วแล้วของเบิ้ลน่ะมันต้องต้องขั้นไหนกับการแบบประมูลอย่างเงี้ย
เอ่อหน้าของเราน่าจะเป็น
เรา เขาถอดบนเราถอดล่าง
เสื้อขาวลายเซ็นดีกว่า
เออ
อ่า
เพราะข้างล่างบางทีกล้องไปสังคังอย่างเงี้ยเอาไปแล้วเอาไปเก็บยังไงบางทีกล้องล้อเบียดเอากางเกงเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ว่าดีที่ได้บุญเฉยๆครับเฮ้ย เจ๊เจ๊สัมภาษณ์อยู่เฮ้ย สัมภาษณ์อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงเลยผมเคลียร์ให้
โอเคแล้วไหม
ยัง
ต่อ
ครับผม
แต่เราไหวแค่ท่อนบนเนาะไม่
อ่า
ไหวแค่ท่อน
ไม่ไหวท่อน
เราเรา
บน
ล่าง
สะดวกยังไม่สะดวกถึงข้างล่าง
ใช่ครับ อะไรฮะยังยังครับปล่อยเพราะเขามีเมียมีเขาคือคนมันแก่ตัวแล้วมันทำอะไรก็ได้แต่ว่าเรายังต้องสู้อะไรอีกเยอะ
ข้างล่างอย่าง
อ่าโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เฮ้ย